สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะมาสอนหาเงินฟรีนะครับเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับครั้งละ สองร้อย บาทนะครับผมได้รับเงินเข้ามาอยู่ที่ สี่ร้อย บาทนะก็คือบิลละ สองร้อย บาทนะครับอันนี้ก็คือเป็นบิลแรกนะครับแล้วก็แล้วก็อันนี้คือเป็นบิลที่สองนะครับ นี่ทุกคนเนาะอันนี้คือเป็นบิลที่สองเนาะคือเวลาที่เขาโอนมาคือเวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบแปดนาทีเหมือนกันนะแตกต่างที่เลขที่รายการแค่นั้นเองทุกคนเนาะก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากรู้แล้วว่ามันคือแอปอะไรต้องทำกันอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปวิดีโอนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio กันอีกแล้วนะครับวิดีโอนี้นะครับผมมาอัปเดตในส่วนของแอปหาเงินนะเป็นแอปหาเงินเกี่ยวกับการรับชมวิดีโอแล้วก็อ่านข่าวนั่นเองทุกคนเนาะก็ได้รับเงินเข้ามาทุกคนนะอยู่ที่ สองร้อย บาทนะครับอันนี้คือเป็นบิลนะครับที่ผมได้รับมาเนาะแต่ว่าผมได้รับมาสองบิลด้วยกันนะครับผมในอีกบิลหนึ่งก็คือสองร้อยบาทเช่นเดียวกันนะครับ และนี่ก็เป็นอีกบิลหนึ่งนะที่ผมได้รับมานะผมนั่นก็คืออยู่ที่สองร้อยบาทเช่นเดียวกันนะครับผมนะก็แอปเหล่านี้เนาะก็เพิ่งเปิดมานะครับเปิดมาปีกว่าทุกคนเนาะก็เป็นแอปหนึ่งที่สร้างรายได้มาโดยตลอดนะครับแล้วก็แอปเป็นแอปฟรีไม่มีการลงทุนด้วยนะครับผมนะแล้วก็ในส่วนของแอปนี้นะจะเป็นแอปอะไรนะต้องทำกันยังไงบ้างนะเดี๋ยวเราไปติดตามต่อไปได้เลยนะครับสำหรับแอปพลิเคชันนี้มีชื่อว่าแอปหาเงินฟรีที่มีชื่อว่า Go Daily นั่นเองทุกคนเนาะ Go Daily นะครับแอปสีส้มๆนะครับตรงนี้เนาะและนี่คือหลักฐานที่ผมได้รับมาเนาะก็สองบิลด้วยกันนะครับบิลแรกก็วันที่สิบสองนะบิลที่สองก็สิบสองเหมือนกันนะเวลาเหมือนกันเลยนะที่ผมได้ทำการถอนเงินเข้ามาวันที่สิบเจ็ดนะครับใช้เวลาห้าวันเลยทีเดียวนะครับใช้เวลาห้าวันแล้วก็เวลาที่เข้าก็ สิบห้านาฬิกายี่สิบแปดจุดหนึ่งเจ็ด สิบห้านาฬิกายี่สิบแปดจุดหนึ่งเจ็ด แตกต่างแค่เลขบิลเนาะอันนี้ห้าสี่หกอันนี้ห้าสี่สามนะครับจำนวนเงินก็สองร้อยบาทอันนี้ก็สองร้อยบาทเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็สองร้อยบาทเนาะเผื่อใครสนใจนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะไปสอนวิธีการดาวน์โหลดนะครับอันนี้คือเป็นบิลล่าสุดของปี สองพันยี่สิบสามนะเป็นเดือนกุมภาพันธ์นะครับผมนะก็ยังจ่ายเงินจริงนะแอปนี้ให้เราไปที่ Google Play Store สามารถเล่นได้แค่ระบบปฏิบัติการของ Android นะหรือถ้าใครไม่อยากค้นหากดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้เหมือนกันเนาะระบบก็จะพามาที่หน้าแอปของ Go Daily ที่การดาวน์โหลดเนาะชื่อค่าย Go Daily Studio นะครับชื่อแอป Go Daily นะครับมียอดดาวน์โหลดอยู่ที่ สิบ ล้านแล้วทุกคนนะ สิบ ล้านดาวน์โหลด โอ้โห เยอะมากทุกคนนะ สิบ ล้านนี้ก็เหมือนว่าถ้าเป็นคนก็ สิบ ล้านคน สมมติว่าคนละ สอง เครื่องนะก็ประมาณ ห้า ล้านคนก็ถือว่ายังเยอะอยู่ดีนะครับ ในส่วนของแอปนี้เนาะ มีรีวิวนะ มีคนมาเล่นแล้วก็ได้รีวิว คือเขามารีวิวให้เนาะ ประมาณ หกหมื่นหกพัน กว่ารีวิวนะครับ ได้คะแนนรีวิวเต็ม ห้า ได้อยู่ที่ สี่จุดสาม โอ้โห เยอะมากทุกคนนะ ถือว่าเป็นแอปที่ดีเลยทีเดียวนะครับ ก็ อ่าจากคุณนะ อันนี้ผมอ่านไม่ออกนะ บอกว่าขออนุญาตด้วยนะครับ วันที่ สาม นะ เดือน สิบสอง นะ เขาได้ทำการให้รีวิวว่าได้เงินจริงแต่อยากให้อัปเดตเหมือนเก่านะ วงเงิน ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย มันต้องเชิญเพื่อนอีก บางคนเพื่อนน้อย ถ้าเปลี่ยนกลับให้เป็นเหมือนเก่าจะดีมากนะครับ อันนี้คือต้องต้องเชิญเพื่อนนะครับ จากคุณโทกะจังนะครับ บอกว่านะ อันนี้คืออัปเดตล่าสุดเนาะวันที่ หนึ่ง เดือนอ่าวันที่สองนะ เดือนมกราคม สองพันยี่สิบสาม นะ ก็บอกว่าถอนได้จริงครับ ค่ายนี้ผมเคยเล่นมาแล้วรับประกันได้ ถอนเงินเข้าไม่เกิน ห้า นาทีครับ แต่เราต้องมีความอดทนในการเก็บแต้มหรือเก็บคะแนนหน่อยนะ ผมเองก็เก็บแต้มไม่เก่งนะ ถ้างั้นขอฝากรหัสเชิญด้วยนะครับ นี่ทุกคนเนาะ ก็ยังไงก็ต้องขอบคุณนะครับ อ่า เดี๋ยวเรานะไปทำการติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ของผมก็ทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเปิดแอปนี้กันเลยนะครับ อันนี้คืออยู่ในส่วนหน้าประวัติการถอนเงินเนาะ ผมถอนเงินนะ เมื่อเดือนมกราก็ถอนเหมือนกันเนาะ แล้วก็เดือนธันวา ก็ได้ทำการถอนเช่นเดียวกันเนาะ อ่า แล้วก็เดือนพฤศจิกา อ่า ก็ได้ทำการถอนเหมือนกันเนาะ ก็คือประมาณว่าถอนเกือบทุกเดือนเนาะ ถึงแม้จะถอน สองร้อย สี่ร้อย บาทก็อย่างน้อยก็ยังสามารถถอนได้จริงเหมือนกันทุกเดือนนะครับ นี้เนาะ เราจะหาแต้มหรือจะหาเหรียญจากไหนนะ เหรียญก็คืออยู่ตรงนี้ เราจะหาจากไหนก็จากการอ่านข่าวจากการที่เรานั้นดูวิดีโอ จากการที่เรานั้นทำภารกิจนะครับ มาดูหน้าภารกิจเลยดีกว่าว่าเป็นหน้าภารกิจรวมนะไม่ว่าจะเป็นการอ่านข่าว การดูวิดีโอนะ ก็อยู่ในหน้าภารกิจนี้เหมือนกันนะครับ ภารกิจแรกเลยนะ ก็คือการล็อกอินรับรางวัลนะครับ แต่สำหรับคนที่เพิ่งดาวน์โหลดมาใหม่ๆนะ ภารกิจแรกของเขาคือการใส่รหัสแนะนำนะครับ มีของเพื่อนใส่ของเพื่อนไปก่อนเนาะ ไม่มีของเพื่อนก็ค่อยมาใส่ของผมนะครับตัวพิมพ์ใหญ่หมดเลยนะครับ ใส่ไปคุณจะได้รับแต้มอยู่ที่ ห้าหมื่น เหรียญด้วยกันนะครับ ตรงนี้เนาะ ซึ่งของผมก็มี เก้า ล้านเหรียญเท่าเออเท่ากับประมาณ เก้าสิบ กว่าบาทนะครับ ตรงนี้เนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการล็อกอินตอนนี้เลยนะครับ ล็อกอินวันนี้ได้รับมาอยู่ที่ ห้าพัน เหรียญนะครับ กดเข้าไปเลยเนาะ ถ้าเราสามารถล็อกอินได้ทุกวันยิ่งดีเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวอันนี้ผมได้รับมาแล้ว ห้าพัน เหรียญก็กดคำว่าโอเค หรือกดกากบาทปิดไปเนาะ และพรุ่งนี้ถ้าเรามาล็อกอินต่อจะได้รับอยู่ที่ แปดพัน เหรียญ มะรืนนี้ก็ หนึ่งพัน เหรียญ ห้าพัน เหรียญ หนึ่งหมื่น เหรียญ หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญ แล้วก็สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด เหรียญ และวันที่ แปด ก็ยังมีอีกนะครับ ตรงนี้เนาะ แต่ว่าเราต้องล็อกอินต่อเนื่องนะครับ ตรงนี้ภารกิจรายวัน อ่า ภารกิจรายวันจะมีให้เราทำทุกวันนะครับ ภารกิจที่หนึ่งก็คือดูวิดีโอรับเหรียญนะครับ ดูกี่ครั้ง ดูสามครั้งนะครับ รับไปประมาณ หมื่น ถึง สองหมื่น เหรียญเลยทีเดียวนะครับ ถ้าใครสามารถทำได้กดตรงนี้ไปเลย แล้วก็ไปรับชมวิดีโอไปได้เลยนะทั้งหมดอยู่ด้วยกันสามครั้งนะ ต่อมาคือรับรางวัลอ่านข่าวจากข้อความแจ้งเตือน มันจะมีการแจ้งเตือนตรงนี้ทุกคนนะมันจะมีข่าวมาเนาะ เราก็ไปกดนะครับอ่านข่าวได้เลยนะครับ ก็ถ้าเราอ่านไปหนึ่งครั้งก็คือทำภารกิจอันนี้สำเร็จหนึ่งครั้งลุ้นเหรียญอยู่ที่ สามพัน ถึง แปดพัน เหรียญ ถ้าเราอ่านสามครั้งก็ลุ้นไป ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญนะครับ ต่อมาอ่านบทความโดยตรงก็คือเราไปกดตรงนี้แล้วก็ไปอ่านบทความนะ อ่านหนึ่งครั้งลุ้นเหรียญ สามพัน ถึง แปดพัน เหรียญ อ่านสามครั้งลุ้นเหรียญ ห้าพัน ถึง ห้าพันห้าร้อย เหรียญ อ่านหกครั้งลุ้น แปดพัน ถึง แปดพันห้าร้อย เหรียญลุ้นอ่านสิบครั้งนะลุ้นเหรียญอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน เหรียญ แล้วก็แชร์ไปอย่างไลน์นะครับ ได้รับอยู่ที่ สามพัน ถึง แปดพัน เหรียญเลยทีเดียวนะครับ งั้นเราไปอ่านบทความกันดีกว่ากดตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกบทความนะ สามารถเลือกหัวข้อได้ ถ้าเราสนใจหัวข้ออะไรก็เลือกได้ ผมขอเป็นเศรษฐกิจก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ขอเลือกหัวข้อนี้แล้วกันเนาะ ตรวจสอบบัตรสวัสดิการนะครับ ช่วงนี้ก็ใครที่สมัครใครที่สมัครบัตรสวัสดิการก็ไปตรวจสอบด้วยนะครับ ตรงนี้เนาะ อ่ะ เมื่อเราอ่านไปนะ มันจะมีตัวจับเวลาข้างล่างนี้นะ ถ้ามันหมุนจนครบหนึ่งรอบปั๊บนะ เราก็จะแปลงเป็นกล่องขวัญ จิ้มที่กล่องของขวัญตรงนี้เลยนะครับปั๊บเลย และได้มาอยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก คะแนนเนาะ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก คะแนนไม่ใช่คะแนนที่เราทำภารกิจ แต่เป็นคะแนนที่เราอ่านบทความปกติเนาะ ส่วนคะแนนของภารกิจเราก็ออกแล้วก็ไปที่หน้าภารกิจนะครับ แล้วก็ไปลุ้นนี่ทุกคนเนาะ ลุ้นรับ สามพัน ถึง แปดพัน เหรียญจากการที่เรากด get อันนี้ได้เลยนะครับตรงนี้เนาะ โอเค ถ้าเราขยันอ่านเนาะ สิบ ครั้งต่อวันก็แสดงว่าเราทำภารกิจสำเร็จแล้วตรงนี้นะครับ อ่า ต่อมาคือรางวัลเพิ่มเติมนะครับ รางวัลเพิ่มเติมก็คือวิธีการหาคะแนนที่มันเยอะมากเนาะ ถ้าหากว่าใครมีทักษะหรือมีความสามารถในการทำในส่วนของรางวัลเพิ่มเติม คุณจะมีโอกาสได้รับเงินเยอะกว่าคนอื่นๆนะครับ อย่างเช่นงานทำเงินก็คือเป็นในส่วนของภารกิจของการโหลดแอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็ทำภารกิจตามที่เขาต้องการนะครับ ตรงนี้เนาะ อ่า อันนี้คือแอปพลิเคชันต่างๆที่เราสามารถโหลดได้นะครับ อันนี้คือเกม Marble Blast Samba นะครับ ภารกิจนี้ได้รับเหรียญอยู่ที่ สองล้านเก้าแสนเหรียญด้วยกันนะครับ ตรงนี้ แต่มันมีให้เราทำอะไรบ้าง แล้วกดเข้าไปแล้วก็ดูนี่ทุกคนนะภารกิจนะครับ มีเติมเงินด้วยเนาะ ถ้าเติมเงินด้วยเราไม่ต้องทำเนาะ เราไปหาแอปอื่นที่ไม่ต้องเติมเงินนะครับผมนะ โอเค ต่อมาเชิญเพื่อนเพื่อรับรางวัลใหญ่ คำว่าเชิญเพื่อนนะครับ ไม่จำเป็นที่เราต้องไปเชิญเพื่อนจริงๆของเรา บางคนมีเพื่อนน้อยใช่ไหม เราไปหาวิธีของการไปโปรโมทหรือไปโพสต์ในกลุ่มหาเงินฟรี มีหลายคนนะที่ไปขยันโพสต์นะ มีคนสมัครผ่านลิงก์เขาเยอะนะครับ ตรงนี้เนาะ ไม่จำเป็นที่ว่าเราต้องไป เชิญหรือไปทักแชทของเพื่อนนะห้าเราก็ไปทำการตลาดช่องทางอื่นอย่างเช่นไปโปรโมทผ่านกลุ่ม Facebook ที่เกี่ยวกับหัวข้อการหารายได้ก็พอนะครับ ต่อมาวงล้อนำโชคเป็นการหมุน spin นะครับอ่ะก็การหมุน spin ก็จะมีในส่วนของของรางวัลอย่างเช่นเหรียญ iPhone แต่ว่าเราลุ้นแค่เหรียญก็พอนะในส่วนของอื่นๆ iPhone หรือไม่ก็ อะไรก็ตามที่มันล่อมาเนาะเราไปอย่าไปกดนะ เพราะว่ามันจะพาไปที่เว็บสีเทานะครับตรงนี้เนาะต่อมาคืออ่านเพื่อรับเหรียญคือเป็นการอ่านบทความปกตินะครับ ติดตามเพจนะครับอ่าแล้วก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่างๆ ตรงนี้นะครับผมนะ และนี่คือทั้งหมดนะในส่วนของช่องทางการหาเหรียญนะครับ ถ้าเรามีเหรียญแล้วมาถอนกันได้แค่กดที่ตรงนี้นะครับ กดปั๊บเลย มันก็จะพาไปที่หน้าถอนเงินสามารถถอนได้เข้า True Money Wallet และ Mobile Top Up มีคนถามว่า Mobile Top Up คืออะไร Mobile Top Up คือการเติมเงินมือถือนะครับตรงนี้เนาะอ่าเผื่อว่าใครเน็ตหมดอ่าเติมเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนการถอนเงินของ True Money Wallet มีอยู่ด้วยกันตอนนี้ สองร้อย บาท ห้าร้อย บาท หนึ่งพัน บาท คนใหม่นะ คนที่เป็นคนใหม่ก็จะมีตั้งแต่ สิบ บาท ห้าสิบ บาท หนึ่งร้อย บาทนะครับ สามารถถอนได้ขั้นต่ำเนาะ แต่ว่าสามารถถอนได้เพียงแค่ครั้งเดียวเองนะครับ ก็ในคลิปเดียวนี้ก็มาอัปเดตในส่วนของแอป Go Daily เพียงเท่านี้เนาะ ก็สามารถที่จะหาเงินได้จริงเหมือนเดิมนะ สามารถที่จะหาเงินได้จริงเหมือนเดิม สามารถถอนได้เงินเข้าจริงเหมือนเดิมนะครับ เผื่อว่าใครสนใจก็ลองเล่นได้เลยนะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วก็มาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ